ผม
สวัสดีลูก
นายพุฒิกุล ฆารประเดิม รหัสนักศึกษา 652444100 1มาจากลำไพพรรณีคณะรปศ ครับผมจะมา สอบถามเกี่ยวกับเศรษฐกิจหน่อยครับว่าของในตลาดราคาสูงขึ้นแพงขึ้นในช่วงนี้มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
แพงทุกอย่างลูก
แล้วเศรษฐกิจในหมู่บ้านช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ยผม ทำอะไรกันไม่ค่อยได้หรอก
ครับแล้วรายได้ของครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับที่ช่วงที่ผ่านมา
ไม่เคยได้อะไรเขาหรอกก็ยายอยู่คนเดียว
ครับแล้วในหมู่บ้านมีโครงการหรือช่วยเหลือทางเศรษฐกิจอะไรบ้างครับ
ไม่มี ของยายไม่มี
แล้วอยากให้รัฐช่วยเหลือหน่วยงานบ้างด้านไหนบ้างครับ
ช่วยคนแก่เนี่ยดีแล้วลูก
ครับ เงินคนแก่ใช่ไหมครับ ครับ งั้นก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณลูก
สวัสดีครับ